สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่เห็นมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ตำนานทีมชาติไทยเผยสุพนัทเหมือนตาจะไปลุยยุโรปได้ แซงหน้าตนเส้นทางนี้ไม่ต้องบอกอะไรมาก ปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทยเปิดเผยสุพนัทเหมือนตาจะขึ้นไปเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลเทียบเท่าหรือแซงหน้าเขาได้ สุพนัทเหมือนตานะครับเจ้าหนูวันนิกิจในวัย ยี่สิบ ปีกองหน้าแห่งอนาคตของวงการฟุตบอลไทยกำลังทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับบุรีรัมย์และถูกคาดหมายว่าจะได้ย้ายไปค้าแข้งในยุโรปในอนาคตอันใกล้นี้ ใครเก่งที่สุดมันมีหลายเจเนอเรชั่น แต่รุ่นเดิมหนีไม่พ้นธีรศิลป์แดงดาซึ่งเป็นผู้เล่นชั้นยอดของฟุตบอลไทยอยู่วันยังค่ำแม้จะอายุเยอะแล้วก็เป็นอะไรชั้นดีสามารถช่วยน้องได้และไปลงสร้างความเกรงขามให้กับคู่ต่อสู้ปิยพงษ์กล่าวกับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปด ถ้าระดับกลางก็มีธีราทรซึ่งคิดว่า สมองของเขาปราดเปรื่องมากแล้วแยบยลมีทั้งบูและบุญตามมาด้วยชนาธิปตัวเล็กไม่สำคัญมีวิธีการวิธีคิดเทคนิคดีจากพี่เจก็มาเป็นเยาวชนรุ่นใหม่อย่างธีรศักดิ์เผยพิมายสุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดสุภโชคสารชาติหลายคนที่ผมเอ่ยจะออกมาในอนาคตที่เราดูกันว่าเขาเดินไปได้ถึงขนาดไหนกองหน้าเจนต่อไปก็คือสุพนัทเหมือนตาสุภชัยใจเด็ดธีรศักดิ์เสยพิมายปรเมศอาจวิไลพวกนี้กลายเป็นว่าที่กองหน้าชั่วโมงนี้ผมไม่ห่วง ผมไปห่วงกองหลังกองหลังของเมืองไทยอย่างคู่หูกองหลังคู่ไหนยากเลยหมดพรรษาไปก็มีทอมเบียที่อยู่นอกนั้นเฉลิมศักดิ์อัคคีก็ดูเหมือนจะดี ประวีดูดีแต่ยังไม่สามารถยืนในระยะยาวในเอเชีย คนที่ยืนจริงๆณตอนนี้ก็มีมีแค่มานูเอลทอมเบียเท่านั้นคู่หูกองหลังมีปัญหามากกองหน้ามันต่อยอดได้แต่กองหลังเป็นปัญหาแน่ผู้เล่นในเมืองไทยต้องการความสำเร็จเยอะกองหน้าเป็นกึ่งปีกแต่ยังปรับได้แต่กองหลังไม่มีเลย ไปไล่เลียงไทยลีกมากองหลังยืนหลังเป็นใครตั้งแต่บุรีรัมย์ชลบุรีบีจีบียูท่าเรือต่างชาติกันทั้งนั้นมันเป็นธรรมดาของธุรกิจฟุตบอลเวลาแพ้มาก็ต้องการคนแข็งแกร่งโดยเฉพาะตัวต่างชาติเราต้องเร่งทำกองหลังก็มี ชนภัทรบัวผันขึ้นมาและเยาวชนอีกหลายคนที่พัฒนาได้แต่ขอให้ยืนคู่กองหลังต่างชาติเพื่อยกระดับเขาด้วย คนที่จะเก่งกว่าหรือเก่งเท่ากับผมก็คือสุพนัทเหมือนตาแน่นอน ผมมั่นใจในเด็กคนนี้มากเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่เขาขึ้นมาตอน สิบเจ็ด ปีผมก็ดูเขาแล้วตั้งแต่เขาลงมาและยิงประตูได้และตามมาตั้งแต่บุรีรัมย์ ก็ดูพัฒนาการของเขาผมตามเขามาตลอดเห็นพัฒนาการเขามาตลอดโดยเฉพาะการยกระดับหลังไปฝึกที่ต่างประเทศวิธีคิด และการลงสนามก็ดึงศักยภาพที่แตกต่างออกมาได้ฟุตบอลในรุ่นเด็กเวลาเล่นต้องมีความแตกต่างทุกครั้งที่ลงเพราะต้องการพัฒนาซึ่งสมนัตทำให้เห็นซึ่งสมองของคุณสามารถที่จะมีความยืดหยุ่นวิธีการแนวคิดและนำไปปฏิบัติสมองเขายังใส่อะไรได้อีกเยอะผมว่าเขาน่าจะไปยุโรปได้ผมเคยถูกอันเดอร์เลททาบทามมาแล้วแต่อยู่ผับบาร์ก่อนเลยไม่ทันมันก็ค่อยๆไต่ๆเขาอาจจะไปญี่ปุ่นสัก สองสาม ปีเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในฟุตบอลที่แตกต่างและยุโรปเช่นโปรตุเกสเบลเยียมซึ่งช้ากว่าพรีเมียร์ลีกแล้วค่อยขยับไปเมื่อตอนพีคสุด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ค่อยไปพรีเมียร์ลีกหรือลีกเอิงผมมีความฝันที่เห็นสุพนัทเป็นแบบนั้นฝันกับความจริงคนละเรื่องฝันของผมน่าจะเป็นความจริงในตัวสุพนัทได้ทุกวันนี้ต้องบอกเลยฟุตบอลสมัยใหม่อยู่ในกรอบของอาชีพมีอะคาเดมี่และบุรีรัมย์หล่อหลอมเขาด้วยร่างกายและจิตใจวิธีคิดและการดำรงชีวิตก็เป็นพัฒนาการสู่อาชีพหลายสโมสรก็เลียนแบบได้เส้นทางแบบนี้ไม่ต้องบอกอะไรมากเขารู้ด้วยตัวเองว่าเขาต้องทำอะไร ญี่ปุ่นส่งสัญญาณถึงโอนิกินะครับเปิดความสำคัญของชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยอิทธิพลของชนาธิปทรงพลังมากสื่อลูกหนังชื่อดังของญี่ปุ่นรายการ Foot X Blaze นะครับทางช่องทีวีโตเกียวได้จัดทำสกู๊ปพิเศษขึ้นหัวข้อใหญ่เลยนะฮะเกาะติดท้องถิ่นการขยายสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งทางสื่อญี่ปุ่นก็ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่เจลีกจำเป็นจะต้องมุ่งเป้ามายังอาเซียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องด้วยภูมิภาคแห่งนี้นะครับเป็นภูมิภาคขนาดใหญ่ด้วยประชากรมากถึงเจ็ดร้อยล้านคนและ จี ดี พี มากกว่าสามร้อยล้านเยนหรือราวเจ็ดสิบหกล้านล้านบาทนอกจากนี้แล้วนะครับทางสื่อญี่ปุ่นยังได้เปิดเผยถึงปัจจัยที่ทำให้เจลีกได้รับความนิยมมากเลยนะฮะในภูมิภาคนี้เป็นอย่างสูงนั่นก็คือการที่ชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวเตะทีมชาติไทยย้ายไปร่วมทีม คอนซาโดเลซัปโปโรตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งสื่อญี่ปุ่นรายงานระบุว่าท่ามกลางกลยุทธ์สู่เอเชียมีอิทธิพลของชนาธิป สรงกระสินธ์ตัวกัปตันทีมชาติไทยนั้นทรงพลังมากในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับชนาธิปย้ายไปฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมายังฮอกไกโดเพื่อดูดาวเตะ ของประเทศพวกเขาลงเล่นมีจำนวนมากขึ้นอย่างรวดเร็ว การย้ายทีมของชนาธิปกลายเป็นแรงเสริมให้การถ่ายทอดสดเจลีกที่เริ่มในประเทศไทยในปีเดียวกันส่วนแฟนเพจ Facebook เจลีกเวอร์ชันภาษาไทยก็กลายเป็นคอนเทนต์ที่รับความนิยมชมชอบอย่างมากด้วยผู้ติดตามจำนวน เจ็ดแสน คนที่มากกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นถึงสองเท่าทีนี้รายการยังได้มีการพูดถึงกิจกรรมต่างๆในการถ่ายทอดสดเจลีกที่ประเทศไทยเจลีกเดอะรูมแบงคอก การย้ายทีมของชนาธิปส่งผลให้นักเตะชาวไทยต้องการไปลองหาความท้าทายใหม่ๆในเจลีกมากขึ้นอย่างที่เห็นมีผู้เล่นทีมชาติทยอยพาเหรดมาเล่นในเจลีกทั้งนี้นะครับมาชานโนบุคัตสึมุระพิธีกรรายการดังกล่าวได้เสริมว่าสถานการณ์ของเจลีกณตอนนี้อาจจะเหมือนกับนักเตะญี่ปุ่นมองลีกยุโรปในฐานะเป้าหมายที่มุ่งมั่นมันก็เหมือนกับพวกเราที่ดูสโมสรในยุโรปผู้คนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังดูเจลีกโอ้มันมหัศจรรย์มากเพราะผู้เล่นจากอาเซียนจะซึมซับความรู้และสิ่งต่างๆจากเจลีกหรือยุโรปนะฮะ ชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยพลาดลงสนามลูวันคัพแมตช์หน้านะครับ รอชมอีกทีเดือนเมษา แฟนบอลชาวไทยนะฮะหากจะชมชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยของเราลงสนามกับคาวาซากิฟรอนตาเร่อาจจะต้องรอไปถึงต้นเดือนเมษายนเลยล่ะครับ ซึ่งแมตช์ฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นลูวันคัพรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองคาวาซากิฟรอนตาเร่จะพบกับโซนันเบลมาเร่ นั้นจะแข่งขันกันในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมโดยชนาธิปนะครับแนวรุกทีมชาติไทยของเราไม่สามารถลงสนามเกมดังกล่าวได้ให้กับฟรอนตาเล่เนื่องจากติดภารกิจกับทีมชาติไทยนะฮะในการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยพบกับซีเรียวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมและพบกับ ยู เอ อี ในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม แฟนบอลจะได้ชมชนาธิปในสีเสื้อฟรอนตาเล่อีกครั้งต้องรอนานถึงวันที่ห้าเมษายนโดยคาวาซากิฟรอนตาเร่จะลงสนามนัดที่สามของรอบแบ่งกลุ่มลูวันครับโดยพบกับทีมแกร่งอุระเรดไดมอนด์ที่กำลังมีข่าวสนใจชนาธิปอยู่ณตอนนี้นะฮะ จับตาสามเหตุผลนะครับโทรุโอนิกิกับชนาธิปใครจะไปก่อนกัน สี่เกมติดแล้วนะครับที่โทรุโอนิกิถอดชื่อชนาธิปสรงกระสินธ์ออกจากทีมคาวาซากิฟรอนตาเร่โดยไร้สาเหตุถึงแม้จะทำผลงานได้ดีในฟุตบอลถ้วยมากขนาดไหนก็ตามแต่สำหรับในเกมลีกแล้ว โอนิกิยังคงมองข้ามชนาธิปเช่นเคยแถมยังใส่ชื่อเด็กมหาวิทยาลัยเข้ามาแทนที่ชนาธิปอีกด้วยและได้ลงสนามไปแก้เกมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องแพ้คารังอัลเบรัสนิงาตะนะครับ วันนี้เรามาดูสามเหตุผลที่โทรุโอนิกิอาจจะไปก่อนชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับสาเหตุแรกแท็กติกโอนิกิถึงทางตันสี่เกมแรกของศึกเจลีกเห็นได้ชัดเจนว่าวิธีการเล่นของฟรอนตาเร่ยุคโทรุโอนิกิเริ่มถึงตันๆแล้วดูเหมือนว่าทุกทีมจะจับทางการเล่นของโอนิกิได้หมดแต่ละเกมเกือบที่จะแพ้ทั้งหมดเลยนะฮะ ฤดูกาลนี้หากรวมฟุตบอลถ้วยเข้าไปด้วยฟรอนตาเร่ก็แพ้ไปแล้วสามนัดเสมอหนึ่ง ก็เกือบที่จะแพ้โซนันเบมาเล่อีกด้วยนะครับและชนะเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทีมอื่นจับทางได้ สาเหตุที่สองนะครับก็คือสร้างความไม่พอใจต่อบอร์ดบริหารหลังจากที่โทรุโอนิกิไปถอดชื่อชนาธิปสรงกระสินธ์ออกจากทีมโดยไร้สาเหตุถึงสี่เกมติดต่อกันในศึกเจลีกย่อมสร้างความไม่พอใจกับผู้บริหารอย่างแน่นอน ที่ทุ่มเม็ดเงินมหาศาลสูงถึง ห้าร้อย ล้านเยน สูงเป็นประวัติศาสตร์ของศึกเจลีกแต่โทรุโอนิกิกลับจับชนาธิปไปนั่งที่สนามซ้อม ไม่มีรายชื่อแม้แต่ซุ้มนั่งสำรอง แล้ว ห้าร้อย ล้านเยนที่ทีมจ่ายไปเพื่ออะไรกัน แถมส่งผลกระทบต่อตลาดเอเชียที่มีกลุ่มแฟนบอลมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านคนพลาดโอกาสที่จะชมดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของอาเซียนถึง สี่ เกมติด แบบนี้ก็มีแต่เสียกับเสีย เพราะการใช้อารมณ์ส่วนตัวในการตัดสินของโค้ชโทรุโอนิกิ ส่วนเหตุผลที่สามนะฮะนั่นก็คือสัญญาของโอนิกิถึงแค่จบฤดูกาลนี้โทรุโอนิกินะครับถึงแม้จะพาทีมประสบความสำเร็จมากมายก่ายกองก่อนหน้านี้แต่เมื่อถึงทางตันหัวหน้าโค้ชก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาของโทรุโอนิกิมาถึงสิ้นสุดสิ้นปีนี้หลังจบฤดูกาลเจลีกเท่านั้น และยังไม่มีท่าทีว่าจะมีการตัดสินใจใหม่ออกไปแต่อย่างใดส่วนสัญญาของชนาธิปยาวจนถึงปี สองพันห้า และโทรุโอนิกิไม่มีสิทธิ์ที่จะปล่อยตัวชนาธิปด้วยหากผู้บริหารไม่อยากจะปล่อยและแบบนี้ใครนะฮะระหว่างโทรุโอนิกิกับชนาธิปจะได้ออกจากถิ่นฟอนตาเล่ก่อนกันนะฮะโอ้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ